สวัสดีครับผม มื้อนี้สิเฮ็ดแกงผักขี้เหล็กครับไปสู่พ่อใหญ่กินครับ <laughs> ช่วงหนึ่งเที่ยงพอดีครับ เก็บผักขี้เหล็กมาครับ ว่านนี่ไป ส่งไข่มอดในเมืองกสินครับไอ้มอดเราไปขอเงินน้ำเอื่อยเราก็เลยเห็นผักขี้เหล็กเกิด ครับมันปงไหมยอดอ่อนครับ มันยอดอ่อนดีก็เลยเก็บมาครับเก็บมาแกง พอดีจะใส่ปลาแดกเข้าไปนะครับ ต้มซี่น้ำเลยครับนี่ งั้นนี่ขี่มอไซค์ไปครับ ไปซื้อไอ้ หนังวัวอยู่ตลาด หนองกระแนง ซื้อหนังวัว30 บาท ถ้าต้มเบิ่ง บ่ทันได้ซิมเบิ่งครับว่ามัน จักสิจางหรือจักสิขมส่ำใดเพราะว่ารู้จักแต่ว่าต้มซี่น้ำนะครับผักขี้เหล็ก ขออนุญาตเอาผงชูรสเข้าไปนะครับ ว่าสิแกงครับแกงแล้วจั่งไปกินนำกันนำพ่อใหญ่ยกไปเทิงนาพู้นล่ะครับไปนั่งกินนำพ่อใหญ่สองคนนะครับ ใส่หน่อยหลายก็ย้านบ่พอผงชูรสก็เลย ว่าใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับ มันสิแม่นความเคยมอดเคยเว้าล่ะ เดี๋ยวขอซิมเบิ่งกันครับมันพอดีไป <laughs> หรือว่าสิจางอยู่ จางก็สิเติมน้ำปลาลงจักหน่อยครับ โอ้ จะแซ่บเลยครับเพราะว่าผักขี้เหล็กบ่ขมปานใด ครับเอาไปตัวได้นะครับ บางหันก็ไปคว้าตะไคร้มันพะใหญ่มาหาหัวนะบางหันนี่ <laughs> ไม่เฮ็ดอยู่พี่ครับยังสะดวกสบายเฮ็ดอยู่พุ่นมันอุปกรณ์มันบ่หลาย อยู่ทางหน้าพ่อใหญ่ ต้องเฮ็ดอยู่เรือนผมก่อนยังยกไปพุ่นครับ ขออนุญาตใส่ปลาแดกจักหน่อยครับ คนหนักหลายก็จนสิมุนแล้ว <laughs> หนังงัวก็ใส่บ่หมดหรอกครับเหลือไว้แต่จิ้มแจ่วกิน เหลือน้อยๆ <laughs> โอ้พอดีแล้วครับ บาทนี่ ไปเฮา ยกไปกิน นะครับนี่แกงว่ากินเล็กเฮา ครับ
ซ้ำเสียงดีตี
เฮาก็สิกินข้าวครับ วันนี้แต่ว่าก่อนกินข้าวก็สิมาถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เบิ่งก่อนครับ ว่าก็ยกแกงผักขี้เหล็กมาสู่พ่อใหญ่แล้วครับ มีแต่ท่ากินกันครับบัดนี้ เราสิถ่ายบริเวณรอบๆเถียงนาพ่อใหญ่ให้เบิ่งซะก่อนครับ นี่มีแต่ต้นตะไคร้ครับนี่ ต้นตะไคร้ปลูกเต็มเลย ถ่ายเบิ่งรอบๆบริเวณสวนพ่อใหญ่ให้เบิ่ง ซะก่อนครับก่อนสิกินข้าว ครับ เบิ่งด้านฝั่งทั้งพี่ครับผม
ไปขายปลาพริกนะเฮ้ย
ได้ครับ
อันปลาพริกไปขายเอานั่น ปลาเล่าน้ำยางอยู่ ยก
พ่อใหญ่บอกไปถ่ายปากพริกเบิ่งแหน่ต้นพริก อันนี้เป็นห้องน้ำของเพิ่นนะครับเนี่ย เพิ่นบอกผมมาเข้าอยู่แต่ว่าผมบ่อยากมาเข้า โอ้ดอกม่วงออกหลายขนาดเลย ต้นม่วงหยังวะ นี่แหละครับ ตะกี้ให้หน้าของแม่ผมสมบัติมูลของแม่ผมอยู่หม่องนี้แหละครับให้แถวๆนี้แหละครับขึ้นไป แต่ตอนแท้ตรงนี้ก็แม่นนะครับหม่องนึง แต่ว่าหน้าผมเพิ่นก็รอผมไปเซ็นแล้ว เพิ่นเอาของผมไปหมดแล้ว โดยปกติให้แถวๆนี้ กับให้นี่ครับขึ้นไป ฟังพุ่นจะเป็นของแม่ผมนะครับ แล้วก็เป็นชื่อของแม่ผม หน้าเพิ่นก็ นั่นแล้ว หน้าผม เพิ่นรอผมไปเซ็นให้เพิ่นแล้วว่าสิเลี้ยงผมบ่เลี้ยงเลย <laughs> บ่สนเลย เซ็น ให้แล้วเอาหน้าผมไปแล้วบ่สนใจเลย ป่านนั้นว่าสิ เสียค่าน้ำค่าไฟว่าสิเลี้ยงผมอย่างดี ข้าวน้ำซ้ำปลาบ่ค่อยมาให้ผมกินครับหน้าผม เว้าหลอกซื่อๆครับ ผมไปขอเอาก็บ่ได้ ต้องไปขอเอาในบ้านเนาะคันขอดูก็สิแพงครับเพิ่นก็บ่ให้ หน้าผม แล้วได้ไล่ขาไปหาเงินซื้อกินเอง ป่านนั้นว่าเอาหน้า ป่านนั้นเพิ่นว่าเอาหน้าสิเลี้ยงบ่มีข้าวมีหยังมา ขอเงินขอคำสิใช้ ว่าซั่นผลสุดท้ายเซ็น ให้แล้ว ได้หน้าผมไปแล้วบ่สนเลย บ่เลี้ยงบ่ทำตามคำสัญญาเลยครับ ไปขอเงินใช้ก็แพงครับเพิ่นก็บ่ให้ซุมื้อนี้ นี่ครับต้นบักพริก ให้เบิ่งต้นบักพริกให้เบิ่งครับ พริกขี้หนู บ่ทันได้แดงนะครับนี่ ก็แต่หน่วยอ่อน ต้นมะเขือเทศเริ่มแดงแล้วครับ ต้นมะเขือเทศเพิ่น ต้นมะเขือเทศ หน่วยบักใหญ่เลยครับ โอ้เป็นหน่วยน้อยๆนี่ พุ่นน่ะ หน่วยใหญ่ดี มะเขือเทศ งามขนาด ผักชีลาว ผักชีลาว ต้นผักกาดหินก็สิ นั่นแหละครับผมเด็ดกินบ่ไหวแล้วออกดอก คักแล้วเดี๋ยวก็แก่แล้ว ผักกาดหิน นี่ครับ มันสิแก่แล้วมันออกดอกแล้ว ผักกาดหิน ครับบรรยากาศตรงไหนตรงหน้าพื้นบ้านอีสานครับ ทางหน้ามีแต่ป่าตะไคร้เลยครับเพิ่นปลูกหลาย ตะไคร้ครับเดี๋ยวก็ได้ขายแล้ว มีแต่ป่าตะไคร้เต็มไปหมดเลย เยอะ
ตะกี้ก็บ่มีแมงวันเดียวนี่ เฮ้ย
<laughs> มาครับมา จดกินร้อนๆครับแกงขี้เหล็ก ยังไงพี่แซ่บป่ะ แต่ว่าแซ่บสิเดี๋ยวปรับปรุงไม่แถวรุ่นแกงสู้พ่อใหญ่กินอีก
ว้าย
พ่อใหญ่ต้อง ฝาก <laughs> เฮ้นึกว่าสิเนี่ย
แซ่บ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 
<laughs> กับพี่ขอตรงนี้สิเดี๋ยวแถวรุ่นแกงไม่สิได้ปรับปรุงให้นะ ก็ตามความเป็นจริงนะครับพ่อใหญ่ว่าแซ่บอยู่ เนาะแสดงว่าบ่ต้องไปปรับปรุงแล้วครับ
อร่อยแล้วอร่อยดี
ครับเพิ่นว่ามันแซ่บนะครับเพราะผมเป็นคนแกงเองครับ เนี่ย มาเลยพ่อใหญ่ ต้มซีน้ำเด้พ่อใหญ่นี่
โอ้ย
ผักขี้เหล็กอ่อนคักเด้ ไปเก็บมาแต่กสิน ไปส่งนั่นไอ้หม้อแต่ว่านนะ แล้วเอาไปขวางให้น้ำเอื่อยเรา จะได้จักบาทรู้แล้ว
มีความคิดก็มีปัญญา ว่าเฮียนำทางก็บ่ขึ้นรถนี่
แต่ว่ามันเอื้อยเราก็ไปเว้าให้อยู่ว่าไปขอดูแท้ ว่าซั่น ความเว้า ว่าไปเฮ็ดงานท่ากันทั่ววังได้ใดไปคราวเดียวก็มา เมื่อตอนนั้นไปเฮ็ดงานกรุงเทพคราวเดียวก็มานี่ไปได้บ่ทันได้พอ3 เดือน <laughs> ไปกินข้าวเที่ยงครับนำกันครับ เที่ยงพอดีพอดีครับ มีต้องเขาไว้ครับย่านแมงวันมาตอม หนังงัวก็ได้หลายหลายครับซื้อมา30 บาท ตลาดดงกระแนง นั่น ใส่จนว่าหมด <laughs> เหลืออยู่นั่นน้อยๆ <laughs> บ่จางบ่เข้มเกินไปเนาะพี่เนาะ
นัวแล้ว
นั่นครับ
ซื้อไปยักตัวว่ามื้ออื่น
ไปครับ
ซื้อปลานุ่งเนี่ย
ปาน ได้เงินหรอบ่
บ่ทันได้แล้ว
ใช่เหรอครับมื้อนี้ฝนบ่ตก ไปพี่น้อง เมื่อวานเมื่อก่อนฝนตกครับ ตกมาแล้วค่อนข้างแฉะ จื้นมีแต่ขี้ตม ก็เอาดินมาถมครับ เลาะค่อนทางข้างเฮียนผมไล่ไปฮอดทางพุ่นน่ะ ซุมพวกนี่ซุมพยาบาลนี่แหละ เขาเจ้ามาถม พ่อใหญ่เราก็ย่างไปย่างมาเราก็ว่า มันเจือนครับดินมันลมว่าซั่นเราว่า ย่างไปตักน้ำ บ่ค่อยสะดวกย่างกับลงไปในสระ เหยียบ ตะขี้ตมเพิ่นว่า ย่างไปนำคนทาง หลังจากฝนตกแล้วครับ
กี่ได้กี่เดียห่างไง เป็นมากก็ติด นี่บัดเนี่ย ลิ้นว่านึกว่าก็ติด ตีนรถไปน่ะครับ กันว่าป้าแค่คำจีบว่าแค่เขา น้องบางหน่วย มันลงมาขามมันเขาแค่คำจีบป่ะน่ะ ไหวเขา
เส้นทางไปอำเภอห้วยเม็กก็ เดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็สิเฮ็ดเป็นถนนสี่เลนนะครับ ผมขี่รถไปซื้อหนังวัวมื้อเช้านี่ ไปทางอำเภอห้วยเม็ก ไปตลาดดงกระแนงครับ
เน็ตมาใส่เด่น
ก็คืบหน้าไปได้หลายแล้วแต่ว่าบ่ทันได้ลาดคอนกรีตครับ ทันได้เฮ็ดเป็นนั่นนะเขาเจ้าทันได้เอารถมาลาดเป็น นั่นนะครับท่านได้เอายางต่อยมาลง แต่ว่า เขาสิเทดินก่อนนะครับแต่ว่าขุดดินบ่รู้จักว่าเขาเจ้าขุดมาแต่ไส ครับเขาเจ้าก็เริ่มเทดินแล้วก็ เอารถกลิ้งครับกลิ้งก็ ให้ดินมันแน่นนะครับ ก็เรียบ ไปก็ยาวเติบไปแล้วครับ คืบหน้าไปได้หลายแล้ว คาดการณ์ว่าน่าสิแล้วปีนี้อยู่ครับผมว่า ถนนทางไปอำเภอห้วยเม็ก เกือบหนาไปถึงทางคุณแล้วไง มันหอดอัน เราทางนี่ไหมเราบันแก่ไหม ไก่บันแก่ไปหน่อยรอทางแถวหนองอันหนองยามาไหม
อืม
มาหอดทางนี้แต่ว่ามันบ่ทันเดี๋ยว <coughs> ลาดมาถึงพี่ได้ถึงบ้านปากทางถ้าเจริญบ้านเฮาเด้ มันบ่ทันเดี๋ยว แค่ดินมาหอดพี่นะ เขาจะถึงแค่เส้นทาง <coughs> จากอำเภอเมียมาหอดบ้านแก่ เขาถมสองฝั่งเลยนะไป
ชมของฟังนะเพราะว่าฟัง
ฟั งซ้ายฟังขวา
แล้วว่าในทางเรียน เรียนได้นั่น
ครับ
ไม่เอางานหรอก ผม5 ปี
จะมันจักปีแล้วครับเขาเจ้าเขาจะสิมา ไอ้นี่เขาเจ้าก็จะสิมาเฮ็ด
นะปีที่สอง
แต่ก่อนหน้านี้ ก่อนสิมาถมเราทาง อำเภอเมกนะครับ เขาเจ้ามาถมทางย่างตลาดก่อนเฮ็ดเป็นถนนสี่เลนก่อน แต่ว่ามี เฮ็ดซ่าที่สุดนี่เห็นจะเป็น ทางอำเภอเมกครับ เพราะว่าเขาเจ้าเพิ่งจะมาเฮ็ด ช่วงปีกายปีนี้แหละ เฮ็ดถนนสี่เลน ทางอำเภอยางตลาดเนี่ยเฮ็ดก่อนแล้วครับ แถวอำเภอยางตลาดบ้านผม แต่ว่าก็เป็นเฮ็ดอยู่หรอกครับเพราะว่าถนนมันแคบ เป็นตรถต่ำกันนี่หลีครับทางเงินไปอำเภอห้วยเม็ก เพราะว่าหลอดไฟข้างทางก็บ่มีครับ บ่คือยังแถวอำเภอยางตลาดผมครับ ไฟข้างทางไฟอยู่ในถนนก็บ่มี กรมทางหลวงเขาเจ้าก็บ่ไปติดใส่ ทางไปอำเภอห้วยเม็กครับออกจากบ้านปากทางที่บ้านผมไปอำเภอห้วยเม็กครับเพราะว่ามันลัดไปทางนั้นได้นะครับ มันบ่คือยังยางตลาดยางตลาดนี่เส้นถนนแถวนี้มันนี่มีไฟพร้อมครับอยู่ข้างทางอยู่ถนนสิมีไฟพร้อมไฟจากกรมทางหลวงเขาจะมาติดไว้ ให้มันเห็นหุ่ง
ผมยังก็บอกแค่จอยบอกยังก็ซีมัน
ครับ จักบ่จักชื่อนั่น มันบ่คืบหน้ามันสิบ่ได้เด้พ่อใหญ่เนาะเงินเจ้าก็ได้เนาะ ต้องท่า ให้ขายผักได้อย่างเดียวเจ้า <laughs> คันบ่ได้นำเพิ่น <laughs> คันได้ก็ถือว่าดี
นี่มือเสียงน้ำนี่มันหลายอยู่
มาพ่อ มันก็ได้ครับ พ่อใหญ่เราก็ เป็นคนเกิดที่ทางกระนวนครับ อำเภอกระนวนเขตขอนแก่น ครับ ประวัติที่ไปที่มาเพิ่นครับ ผมสิเล่าเรื่องให้ฟังครับ เพิ่นก็ มาได้เมียอยู่บ้านนี่แหละครับ กับปะนำเมียเพิ่นครับ อันนี้เพิ่นก็เลยโสด บัดนี้ ก็มีลูกอยู่ สองคน ครับเป็นผู้ชายผู้หนึ่งแม่หญิงผู้หนึ่งครับ กับลูกเพิ่นก็ เป็นแฟนของน้าผมแหละครับ เป็นแฟนของน้องชายแม่ผมนะครับ เว้าพื้นลูกของเพิ่นครับ
กินไข่บันกินไข่มันบัน พอมันบ่บอก
ก็ญาติพี่น้องเพิ่นก็อยู่พุ่นนะครับอยู่ทางอำเภอกระนวนพุ่นล่ะ เพิ่นก็บ่ค่อยไปหา ญาติพี่น้องเพิ่นหรอกครับ แต่ว่านี่พ่อใหญ่เพิ่นก็ว่า เฮ็ดปลูกผักปลูกหยังขายเนี่ย เพิ่นก็ว่าคันอันนี้ครับคันมันบ่เป็นตาคือต่อไปก็ มันก็สิย้ายครับ <laughs> สิไปอยู่หม้องใหม่เพิ่นว่าสิไปอยู่แถวบ้านเราแถวๆนี้ครับใกล้ๆเคียง <laughs> ครับ ก็บ่จักว่าเพิ่นสิไปอยู่หม้องใด เห็นเพิ่นเว้าให้ฟังครับเพราะว่ามีการผิดกันกับ <laughs> ลูกสาวเพิ่น <laughs> บ่ถูกใจ เรื่องที่ว่าเอาเงินของเพิ่นไปใช้ครับ แบบว่า จักสิใช้บ่ใช้บ่รู้ดอกครับแต่ว่าเงินพ่อใหญ่เพิ่นไปฝากไว้กับลูกเพิ่นครับแต่ลูก เพิ่นบ่ให้ <laughs> ลูกสาวเพิ่นครับ บ่ให้เพิ่นเงินผู้สูงอายุครับ ฝากมา2 ปีแล้วเอาไปฝากไว้กับลูกเพิ่นครับ ก็จักสิว่าจั่งใด
<coughs> มีตัวหัวนั่นล่ะ
<laughs> พ่อใหญ่เพิ่นเว้าให้ฟังว่าคันบ่ได้เงินจากลูกเพิ่นนี่ คันขอบ่ได้ ก็สิหนีครับหนีจากนี่ว่าซั่นเพิ่นว่า ไปอยู่บ้านอื่นไปเอาเมีย อยู่นำเมียเพิ่นครับอยู่บ้านอื่นพุ่นล่ะ มันไปอยู่ก็บ่ได้แต่งดอก แม่นบ่พี่คนนั่นเฒ่าๆแล้วบ่ต้องไปแต่งยากดอก ไปอยู่นำเขาเจ้าโลดเขาเจ้ามัก
โอ้ย
<laughs> ว่าเขาเจ้าเฒ่าแล้ว <laughs> คนเฒ่าซุมื้อนี้บ่ต้องจำเป็นต้องแต่งกันยากนะครับมักกันน่ะไปอยู่นำกันโลดมีเงินเลี้ยงกัน <laughs> ได้ยินคนเว้าให้ฟังอยู่จั่งซี้แหละครับส่วนมาก มันสิแม่นความเพิ่นเว้าบ่ซั้นเดะว่า
บ่แม่นแหล้วมันก็ต้องได้แต่งเขาอยู่แล้วครับ
จังเขาเลยว่าติ
มันหยังที่มันเป็นน้ำยุคมัน
ครับ
โอ้ย เมื่อกี้มันเอา
ว่าเดี๋ยวให้ผมไปอิ่มแล้ว
ไงกูเอาน้ำนี่
มันจะอิ่มแพงแล้ว
เอาน้ำบาด น้ำโบกกล้วยนั่นถูกไหม มาลำกับมาลำ ฟังดีดอกมันลำผู้เดียว
เมื่อคืนนี่พ่อใหญ่เพิ่นก็ไปเบิ่งหมอลำอยู่เรือนผมแหล้วครับ ผมเปิดโทรศัพท์ให้เพิ่นเบิ่งเติมแต่เน็ตเอา เพราะอยู่นี่โทรทัศน์เพิ่นมันห่างครับเบิ่งบ่ได้
เฮ็ดหยังทำหยังไม่ยากเลย
ผมก็เลยไป เติมแต่เน็ตเมื่อคืนนี่ ต้องว่านก่อนครับ เติม50 บาท เขาโทรศัพท์ มาเปิดหมอลำให้เพิ่นฟังให้เพิ่นเบิ่งแก้เหงา
ซ้ำอยากนอนไปซั่นล่ะเบิ่งไปซั่นครับ
ซ้ำ ซ้ำอยากนอนแต่ว่าฟังหมอลำน่ะก็ง่วงนอนดีอีหลีครับ ฟังนำเพิ่นพ่อใหญ่เพิ่นมักฟังหมอลำกลอนครับ หมอลำกลอน หมอลำกลอนต่อเรื่อง ผมก็มักอย่างหนึ่งเด้เพราะว่ามันเป็นแบบว่าฟังไปแล้วมันกล่อมดีนะครับยามมื้อแลง เฮ็ดให้เรามีความอบอุ่นครับ การฟังหมอลำ
สั่งบ้านเขาก็สิอัดเลย
ครับ แล้วคลิปนี้ขอฝากไว้ส่ำนี้นะครับผมเนาะ เอาส่ำนี้มันจะบ่ยาวเกินไป สัก20 นาที20 กว่านาทีล่ะ คลิป <laughs> ขอลาท่านผู้ชมไปแล้วครับ สวัสดีครับผม